กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม สกัดจับยาบ้าล็อตใหญ่จำนวน สามร้อยห้าสิบห้า มัด ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เม็ดค่ะ ได้ที่บริเวณบ้านปากห้วยม่วง ตำบลนาเข อำเภอบ้านแพงค่ะ ปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะ เป็นผลจากการบูรณาการความร่วมมือระหว่างทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ตำรวจภูธรบ้านแพง ฝ่ายปกครอง และหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย ตามลำแม่น้ำโขง หนังสือทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว ข้ามแม่น้ำโขงมาซุกซ่อนในพื้นที่ดังกล่าว จึงได้เตรียมเข้าไปจับกุม ก่อนที่จะลักลอบเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ
ค่ะหลังจากที่สายข่าวเขาแจ้งมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าทำการเฝ้าตรวจพื้นที่
อืม
บริเวณริมตลิ่งลำห้วยม่วงบ้านปากห้วยม่วงหมู่ที่สองตำบลนาเขอำเภอบ้านแพงนะคะจากนั้นค่ะเขาก็ตรวจพบชายต้องสงสัยเดินแบกกระสอบต้องสงสัยเนี่ยเดินมาตามเส้นทางใน
ค่ะ
จุดที่เจ้าหน้าที่เขาซุ่มดูอยู่นะคะเจ้าหน้าที่เขาเลยแสดงตัวขอตรวจสอบกระสอบแล้วก็ของต้องสงสัยทั้งหลาย
ค่ะ อืม
พอชายคนนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็ทิ้งสิ่งของแล้วอาศัยความชำนาญในพื้นที่เนี่ยหลบหนีไปเจ้าหน้าที่เลยเข้าไปตรวจสอบบรรจุที่ต้องสงสัยนี้นะคะตรวจสอบพบภายในบรรจุยาเสพติดหรือว่ายาบ้าสามกระสอบนับแล้วได้ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เม็ดค่ะ
อืม
จึงได้ประสานหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ร่วมบันทึกภาพผลการตรวจสอบและนำยาเสพติดของกลางไปที่กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งเพื่อทำการตรวจนับอย่างละเอียดพร้อมทั้งได้นำของกลางทั้งหมดส่งให้สภ.บ้านแพงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ